สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ร้านขายของชำนะครับ นี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับร้านขายของชำที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ อันนี้ครับวันนี้นะครับก็มีลูกค้าเอาเหรียญมาขายให้นะครับ เนี่ยครับ วันนี้ผมก็รับซื้อเอาไว้นะครับ ก็จะมีหลายเหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ในซอยนะครับ เนี่ยครับ เป็นร้านขายของชำนะครับ วันนี้มีลูกค้าเอาเหรียญมาขายให้นะครับ อันนี้บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ถ่านก็มีนะครับ เราก็ขายหลายอย่างนะครับ เป็นร้านขายของชำนะครับ อันนี้ครับเหรียญที่ลูกค้าเอามาขายให้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีหลายเหรียญนะครับ ผมก็รับซื้อไว้หลายเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดออกเลยนะครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่ขึ้นสนิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทคุดนะครับพศสองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ เหรียญนี้ก็จะดำนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ พระครุฑผ่านะครับ เหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าเหรียญดำๆแบบนี้นะครับ มันก็จะสวยไปอีกแบบนะครับ แต่ข้อเสียของมันนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับก็จะมีสนิมเขียวนะครับ ถ้าไม่ขึ้นสนิมนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องล้างก็ได้นะครับ แต่ที่เราเห็นนะครับ มันจะเป็น มีสนิมเขียวนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจำเป็นต้องล้างนะครับ สังเกตบริเวณนี้ครับ สนิมขึ้นเยอะนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีสนิมขึ้นนะครับ ถ้าไม่ล้างนะครับก็จะขังไปอีกแบบนะครับ แต่ถ้าตามหลักการนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สนิมเขียวนะครับ ตรงนี้นะครับ สนิมเขียวนะครับ ถ้าไม่ล้างนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ เหรียญก็จะผุพังนะครับ ผิวเหรียญก็จะเป็นหลุมนะครับ มัน ก็จำเป็นต้องล้างนะครับ วิธีล้างเหรียญก็ไม่ยากนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูนะครับ เราเตรียมน้ำส้มสายชูไว้แล้วนะครับ เราก็แช่เหรียญไว้เลยนะครับ สนิมเยอะแบบนี้นะครับก็จะแช่ประมาณสองวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญรอแปดนะครับ เหรียญเนื้อดีบุกรอแปดนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำ คลิป วิดีโอมานำเสนอในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหรียญ ดีบุกรัชกาลที่แปดนะครับ ก็จะมีหลายเหรียญนะครับวันนี้นะครับที่ลูกค้าเอามาขายให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะล้างเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทคุดพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ เป็นพระเศียรสลับนะครับ เหรียญนี้ ก็มีสนิมเหมือนกันนะครับ มีคราบมีสนิมนะครับ ถ้าไม่ล้างเหรียญนะครับนานๆไปนะครับมันจะมันจะ ขึ้นเป็นแผ่นเลยครับเป็นเขียวทั่วเหรียญนะครับ ทำให้ผิวเหรียญเสียนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เราต้อง ล้างเหรียญนะครับ โดยการแช่น้ำส้มสายชูเอาไว้นะครับ ต้องล้างตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้มันเหรียญดำไม่จำเป็นต้องปล่อยให้เหรียญขึ้นสนิมแล้วค่อยมาล้างนะครับเพราะว่า เพราะว่าผิวเหรียญมันจะเสียนะครับ ถ้าผิวเหรียญเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับมันมันก็จะแก้ไขไม่ทันนะครับอันนี้เราก็ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะครับ นี่ครับ แช่น้ำส้มสายชูเอาไว้นะครับ เหรียญนี้นะครับสนิมยังขึ้นไม่เยอะนะครับ ก็จะแช่ประมาณ ประมาณหนึ่งหนึ่งวันก็พอนะครับแบบนี้ ถ้าเหรียญดำมากสนิมขึ้นทั่วเหรียญนะครับต้องแช่ประมาณสองวันนะครับ เหรียญนี้ครับต้องแช่สองวันถ้าสองวันไม่หลุดนะครับต้อง ต้องแช่สามวันนะครับ ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำส้มสายชูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้น้ำยาขัดโลหะนะครับ มาขัดเบาๆนะครับเพื่อมาเคลือบผิวเหรียญเอาไว้นะครับไม่ให้ป้องกันเหรียญกลับมาเป็นสนิมอีกครั้งนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกันนะครับมีลูกค้าเอามาขายให้นะครับ แกะออกมาดูเลยนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ ก็เป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับ แต่ว่าเก็บไม่ดีนะครับ มีสนิมนะครับ สภาพสวยกว่าเหรียญผ่านใช้ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นผ่านใช้น้อยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ผ่านใช้ทั่วไปนะครับ จะสึกหนักนะครับ หน้าเหรียญนะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ ถ้าผ่านใช้สึกหนักนะครับ เหรียญก็จะบางนะครับ แทบจะไม่เห็นพระพักตร์ แทบจะไม่เห็นตัวหนังสือนะครับ แต่เหรียญนี้นะครับ ผ่านใช้น้อยนะครับ สภาพดีนะครับ แต่การเก็บเหรียญเก็บไม่ดีครับ เรา ต้องแช่น้ำส้มนะครับ นี่ครับ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ใส่ลงไปให้ท่วมเหรียญนะครับ สนิมขึ้นบางๆแบบนี้นะครับ แช่ประมาณหนึ่งวันนะครับ เราก็จะแช่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าหนึ่งวัน ถ้าแช่หนึ่งวันไม่หลุดนะครับ เราก็จะเพิ่มระยะเวลาการแช่เหรียญไปอีกนะครับ เป็นหนึ่งวันครึ่งนะครับ แช่ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าสนิมจะหลุดนะครับ เวลาที่เราแช่เหรียญไว้นะครับ เราไม่ได้แช่ทิ้งลืมไว้นะครับ การแช่เหรียญจะต้องไม่ลืมทิ้งเอาไว้นะครับ ไม่ไม่งั้นนะครับ เหรียญมันจะ ผิวเหรียญจะเสียนะครับ มันก็ต้องมีระยะเวลาของมันนะครับ การแช่เหรียญนะครับ จะต้องไม่เกินสี่วันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ นิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ถ้าแช่นานเกินสี่วันหรือสามวันนะครับ น้ำส้มนะครับ มันจะทำลายผิวเหรียญนะครับ ทำให้เห็น เนื้อทองแดงที่อยู่ข้างในนะครับ เพราะว่าเหรียญ เหรียญนิกเกิลนะครับ บางรุ่นนะครับ เป็นนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ถ้าแช่ไว้นานๆนะครับ มันจะ ผิวเหรียญจะเสียนะครับ ผิวเหรียญจะบาง ทำให้เห็น เนื้อทองแดงที่อยู่ด้านในเหรียญนะครับ การที่เราแช่น้ำส้มนะครับ เราต้อง มาดูบ่อยๆนะครับ มาตรวจเช็คบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเหรียญรศหนึ่งสองเก้านะครับ เป็นเหรียญสิบสตางค์รัชกาลที่ห้านะครับ เราก็ต้อง อันนี้นะครับเราก็ต้องแช่น้ำส้มเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับเหรียญที่ลูกค้าเอามาขายให้นะครับ ขึ้นสนิมทุกเหรียญนะครับเราก็ต้องแช่น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อยืดอายุ เป็นการยืดอายุของเหรียญกระสาบนะครับ ให้อยู่ได้นานเป็นร้อยปีสองร้อยปีนะครับ ถ้าไม่มีสนิมขึ้นที่เหรียญนะครับ อยู่ได้ มากกว่า หนึ่งพัน ปีนะครับถ้าเราเก็บรักษาดีนะครับ นี่ครับ ส่งต่อไปให้รุ่นต่อไปนะครับเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับถ้าการเก็บรักษาเหรียญนะครับ คือพยายามแช่น้ำส้มไม่ให้เป็นสนิมนะครับในการรักษาเหรียญนะครับ จะเก็บได้นานเป็นพันปีเลยนะครับถ้าไม่โดนสนิมนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำส้มเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้น้ำยาขัดโลหะนะครับขัดบางๆนะครับ ไม่ให้เป็นสนิม ซ้ำนะครับ การที่เราแช่น้ำส้มนะครับเราก็ต้อง หมั่นตรวจสอบนะครับ เราต้องมาดูเรื่อยๆนะครับว่าสนิมมันหลุดหรือยังนะครับไม่ใช่ เราจะแช่แช่ทิ้งไว้ลืมเป็น ทิ้งไว้ สี่ห้า วันไม่ได้นะครับผิวเหรียญจะเสียนะครับถ้าน้ำส้มมันแห้งเกลอะกรังนะครับมันก็จะทำให้เป็นคราบนะครับ มันก็จะลำบากในการขัดการล้างนะครับ เราก็ต้องมาหมั่นตรวจสอบอยู่เรื่อยๆนะครับทุกๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับว่าสนิมหลุดหรือยังนะครับ ถ้าสนิมมันหลุดแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องแช่ข้ามวันข้ามคืนนะครับ ห้ามลืมนะครับการแช่เหรียญนะครับ เพราะว่าน้ำส้มสายชูนะครับมันจะระเหยตลอดเวลานะครับมันจะมีการระเหิด ระเหิดนะครับการระเหิดของน้ำอันนี้เป็นเป็นน้ำส้มนะครับก็จะมีการระเหิด แล้วก็ระหายไปในอากาศนะครับมันจะแห้ง พวกคราบสนิมก็จะ เกาะอยู่ตามผิวเหรียญนะครับถ้าน้ำส้มมันระเหิด ไประเหิดไปกับอากาศนะครับมันระหายไปครับ สนิมมันก็จะฝังอยู่ที่ผิวเหรียญนะครับแห้งเกิดกลางนะครับ ทำให้เราจะต้องมาแช่ มาแช่ซ้ำด้วยการเติมน้ำส้มเข้าไปอีกนะครับจะทำให้เราเปลืองเวลานะครับเสียเวลานะครับ นี่ครับเหรียญหนึ่งบาทตาแผ่นดินนะครับ เราก็ต้องมา มาตรวจมาเช็คดูบ่อยๆนะครับว่าสนิมมันหลุดหรือยัง ถ้าเป็นไปได้นะครับการแช่น้ำส้มสายชูนะครับ ควรจะใช้เวลาให้น้อยที่สุดอย่าอย่าแช่นานนะครับไม่งั้นผิวเหรียญจะเสียนะครับ ถ้าสนิมมันหลุดออกหมดแล้วนะครับเราอย่าไปแค่อย่าไปแช่ทิ้งเอาไว้นะครับ ให้นำเหรียญขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วใช้น้ำยาขัดโลหะนะครับ จะเป็นน้ำยาขัดทองเหลืองก็ได้นะครับ มาลูบเบาๆที่เหรียญนะครับ เพื่อไม่ให้เหรียญเป็นคราบ เพื่อไม่ให้เป็นสนิมซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ เหรียญหนึ่งอัดรัชกาลที่ห้านะครับ วันนี้ก็จะมีหลายเหรียญนะครับที่ลูกค้าเอามาขายให้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะล้างเหรียญนะครับ ถ้าล้างเหรียญเสร็จทั้งหมดนะครับผมก็จะเอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็จะมาทำคลิปนะครับให้ผู้ชมได้เห็นกันนะครับว่าการล้างเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับ เหรียญหนึ่งอัดรัชกาลที่ห้านะครับ ได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับผมก็เอามา ทำคลิปให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถ้าล้างเหรียญเสร็จแล้วนะครับก็จะมานำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ